สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ <coughs> อ่า เราข้ามปี สองพัน ปลายปี สองพัน สองพันยี่สิบ มาแล้วนะครับ มาเข้า ในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกเลย ของรายการไร้สาระในปีนี้นะ แต่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ข้ามปีมันก็เป็นวันที่มนุษย์มันตกลงกันขึ้นมาครับ ว่า <laughs> เราจะนับปีกันยังไง นะฮะ ก็หนึ่งปีก็มี สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็วันที่ดวง โลก โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบอะไรเงี้ย ก็หนึ่งปี ใช่ไหมฮะ แล้วโลกหมุนรอบตัวเองก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือหนึ่งวัน แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับ ตามชีวิตของคนไปเรื่อยๆฮะ ดวงดาวมันก็วิ่งไปเรื่อยนะครับ ก็ ก็เป็น เป็นความคิดของนักวิทยาศาสตร์เขานะครับ ที่ระบุมาพวก นักดาราศาสตร์ว่าระบุวันเวลาของเราว่าตกลงโลกใบนี้จะตกลงกันยังไงก็ งั้นหนึ่งปีละกันนะครับ ครบรอบกลับมารอบนึง โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ก็ว่ากันไปครับผม อ่ะ วันนี้โคจรมาครบหนึ่ง หนึ่งปีละ เราก็จะมาคุยกันเรื่องเปิดศักราชมาด้วยเรื่องมีดดีกว่า แต่ว่ามีดครั้งนี้เป็นมีด มีดทำครัวครับ เป็นมีดทำครัวของ บริษัทไก่นะครับ เค เอ ไอ แต่ว่ามันจะเป็น เค เอ ไอ อะไรวะ Houseware เกี่ยวกับ การทำครัวนะครับ บริษัทนี้ก็ ผมก็จำหน่ายสินค้าของเขาอยู่ในแบรนด์ใน สินค้าตัวล่างๆนะครับ ทางเข้าเว็บไซต์ผมก็ทำไว้ให้แล้ว ก็ลองเข้าไปดู คือสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยอะ่ะ คือของดีครับ Made in Japan คุณภาพสูงเลย มีมีดหลากหลายให้คุณเลือกได้เลยครับ แล้วมีดเนี้ยมันถูกออกแบบมาว่ามันจะเป็นมีดเดี๋ยวนะ เซ เซกิ ไม่รู้อ่านเซกิเซไกนะ มากุโร มากุโรคุ มันเป็นมีด มีดแล่ปลานะครับ ดี เอส สามสามสี่สอง Instruction นี่ผมอ่านไม่ออกสักตัวเลยนะ เพราะมันไม่มีภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเลย <laughs> ล้วนๆครับ ภาษาญี่ปุ่นล้วนๆนะฮะ แต่เขาจะมีรูปมาให้สินค้าญี่ปุ่นลองสังเกตดู ตามแพ็คกงแพ็กเกจ ถึงแม้ว่าเราจะอ่านไม่ออก สินค้าส่งไปยุโรปอเมริกา เขาก็จะมีรูปให้ดูครับ ทำให้เราเข้าใจกับมันง่ายๆ ไอ้มีดเล่มนี้ มันก็จะมีซองพลาสติกมาให้ด้วย นี่ นี่คือจุดเด่นของมัน ปกติมีดครัวก็จะไม่มีซองอะไรมาให้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้มันมี มีซองมาให้ด้วย ก็ถือว่าสะดวกใช้เราแบบเป็นนักแคมป์นักเดินป่านักเดินทางก็เอาไปใช้ได้ครับ มันมีอุปกรณ์กันคมอยู่ ใช้งานได้ดีนะครับ มันไม่ใช่มีดพกพาเอาไว้ที่บ้านได้หรือเอาไปแคมปิ้งเดินป่าอะไรได้ ลักษณะของมีดเนี่ยมันจะเป็น flat ground นะครับ คือเรียบลงไปเลย อย่างที่บอกเขาบอกว่ามันมันเป็นมีดแล่ปลานะครับ ความหนาของมันก็คือหนึ่งมิลลิเมตร แล้วก็วัสดุที่ใช้ทำของมันก็คือ stainless steel นะครับ stainless steel ก็เป็นน่าจะเป็นตระกูล วี จี ตามไปเรื่อยๆนะฮะ ไอโรงงาน เค เอ ไอ เนี่ยมันก็จะเป็นบริษัท global นะครับ มีอยู่ที่ เค ไอ ยู เอส เอ ยูโร ยุโรปก็มีฝรั่งเศสก็มีครับ เซี่ยงไฮ้ก็มี เกาหลีเกาหลีก็มีเวียดนามก็มีนะครับ หรือแม้กระทั่ง manufacturing ในประเทศอินเดียนะครับ brand concept ของเขาก็คือ great quality เลย คือผลิตสินค้ามาให้คุณภาพสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะครับ เวลาใช้งานได้จริงๆอ่ะว่าง่ายๆเถอะ ก็คือใช้ตามหลักการเลยใช้ในการหั่นหั่นเนื้อปลาหั่นอะไรจะต้องไม่ขึ้นสนิมง่ายนะครับ ต้องดูแลรักษานิดหน่อยเพราะว่ามีดมันเป็นมีดสแตนเลสครับ base มันก็คือเหล็กนั่นแหละ มาเติมโครเมียมเข้าไปแล้วก็เติมสูตรนั่นสูตรนี่เข้าไปนะ แล้วก็บริษัทเขาก็รักษา innovating นะครับ คือมีนวัตกรรมออกมาเรื่อยๆ โรงงานก็จะสะอาดสะอาดแบบนี้แหละญี่ปุ่นนะ สินค้าเขาก็มีเยอะแยะนะ สนใจก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ แต่มีดถ้าเป็นตระกูลดามาคัสนี่โอ้โหราคาไม่ไหวจริงๆ แพงมากครับ ผมก็ไม่ไม่ไม่เคยใช้ดีกว่าฮะ แล้วก็เป็นประสงค์ที่จะใช้ด้วย มันก็ราคาสูงตามคุณภาพนะครับ สินค้าตัวนี้มันดียังไงวะพี่ คือผมเป็นคนเป็นคนทำกับข้าวอยู่แล้วนะครับ มันก็จะใช้งานได้ดีได้บ่อย คือผมจะเป็นคนใช้มีดมีดเยอะเลยครับ ได้ทดลองมีดจากหลาย ๆ แบบ อ้าวพี่แล้วไอ้มีดสแตนเลสบ้านเรามันใช้ไม่ได้เหรอ มันก็ใช้ได้ครับ เพียงแต่ว่าไอ้มีดเนี่ยมีดไก่เนี่ยมันเป็น stainless steel high carbon คือนอกจากเนื้อมันจะใสแล้วมันถามว่าขึ้นสนิมไหมมันก็ขึ้นนะ คือคุณต้องดูแลรักษานิดนึงอ่ะเพราะว่ามันเป็น high carbon คือมันจะมีความแข็งมากคือเวลาลับออกมาทีเนี่ยมันจะใช้ได้นานครับ แล้วถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ ก็คือถ้ามันไม่ใช่มีดแล่ปลาแบบนี้คือสันมันก็จะหนา คือสับอะไรได้ คือใช้งานได้เลยอ่ะมีดที่ใช้ที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็จะคือถ้าเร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 ียกว่าอะไร เราเป็นคนทำกับข้าวเนาะจะเขาจะเราจะเข้าใจ feeling ซึ่งกันและกัน <laughs> คือเราอยากได้ใช้เครื่องมือที่คุณภาพดีหน่อยครับ หั่นพงหั่นผักอะไรเงี้ยคือจังหวะการสับมีดแล่เนื้อแล่ปลาอะไรเงี้ยมันจะแบบโอเคกว่า แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนทำกับข้าวนี่ อธิบายอธิบายยากครับ เนื่องด้วยสแตนเลสถ้าเป็นแบบผมเคยใช้แบบเล่ม ยี่สิบสามสิบ บาทนะใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ แต่มันจะทื่อเร็วครับ เพราะว่าสแตนเลสพวกนั้นมันไม่ได้ผ่านกระบวนการชุบแข็งหรืออะไรมาสักเท่าไหร่ อย่างมากก็ forging ให้มันแข็งนิดนึงนะครับ ไม่ได้มาทำการ heat treatment อะไรประมาณนั้นครับ คุณภาพที่ได้ก็อาจจะนิ่มนวลหน่อย สักพักก็ทื่อสักพักก็หั่นหน่อย ถ้ายิ่งถูกสแตนเลสที่ใช้มันก็ยิ่งบางใช่ไหมน้ำหนักมันก็ไม่มี แล้วถามว่าแล้ว แล้วแล้วมีด มีดที่ผมใช้เป็นทำครัวแล้วถ้าชอบจริงๆนะ คือมีดตลาดอะมีดที่เป็นเหล็กอะครับ นั่นแหละ คือแม่งแต่ต้องต้องทำความสะอาดบ่อยๆฮะเพราะว่าสนิมมันก็จะขึ้นเร็วหน่อย แต่ว่ามันคมดีฮะ มันคมดี แต่ว่า คือรูปร่างหน้าตามันอาจจะใหญ่เทอะทะไปหน่อย ก็เลยเก็บเอาไว้ในกรุครับ แล้วก็มาใช้มีดสแตนเลสมันก็จะง่ายดีนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ต้องลองลองซื้อไปใช้ดูเนาะสักเล่มหนึ่งเผื่อคุณชอบ คุณอาจจะชอบ ชอบใช้มันละกัน เวลาคุณทำกับข้าวทำครัว แต่อย่างที่บอกครับถ้าคุณไม่ใช่คนทำกับข้าวนี่ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำกับข้าวแล้วเอ้ยอยากหามีดสักเล่มหนึ่งลองดูซิอันนี้หน้าตาเป็นไง ก็ผมเชื่อว่าไม่ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมไอ้มีดยี่ห้อนี้เพราะว่าเราใช้จริงครับ สินค้าทุกในร้านเกือบทุกชิ้นเราใช้เองครับ แล้วเราก็มาบอกเพื่อนได้เราจะบอกได้แบบอธิบายได้แบบตรงๆเต็มๆง่ายๆไงเพราะว่าเราใช้เอง มีดในบ้านเราก็ดีเหมือนกันครับ ไม่ใช่ไม่ดีครับ แต่เพียงแต่ว่าผมว่าของญี่ปุ่นมันดีกว่า <laughs> เท่านั้นเองฮะผมว่ามันมันคมมันคมนานดี แล้วลับแล้วมันลับง่ายดีนะครับ อ่ะโมนอกเรื่องมันก็เป็นไม่นอกเรื่องนะก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังความยาวของหน้าตัดมันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ วัสดุที่ใช้ น่าจะเป็นสแตนเลสในกลุ่มของ วี จี Series นะครับ Japanese Steel Manufactured by Y อะไรวะเนี่ย Tekfu Special Steel ลองดูสิ Tekfu Special Steel มันเป็นโรงงานนะครับที่ใช้ผลิตมีดครับ ผลิต Stainless Steel ตัวนี้ขึ้นมาครับ โรงงานในญี่ปุ่นนั่นแหละ เออ ทีนี้ไอ V ตระกูล วี จี เนี่ยมันมีตั้งแต่ วี จี วัน วี จี ทู วี จี ไฟว์ จน วี จี สิบ เลยนะครับ โรงงานในไอ Tekfu Stainless Steel เนี่ย Popular Steel in Japanese Kitchen Knife นะครับ ก็คือ เป็นโรงงานที่ผลิตผลิต Japanese Knife ครับ เป็นมีดมีดญี่ปุ่นออกมาในกลุ่มของ Kitchen นะครับ ก็น่าจะเป็นเหล็กเบอร์นี้ซึ่งที่มีดเขาไม่ได้ตีหรอกว่าเป็น เหล็กเบอร์อะไรแต่จากรุ่นอื่นที่ผมใช้ก็คือเป็น Stainless Steel High Carbon ก็คงจะประมาณ วี จี วัน นั่นแหละครับ แต่ถ้าเป็น วี จี สิบ เราก็จะเห็น มันอยู่ในมีด Spyderco นะครับ รุ่นพวก Endura โฟร์ Delica กลุ่มนั้นน่ะ มันจะใช้ Stainless Steel วี จี สิบ ในการผลิต มันจะใสครับ สนิมไม่ค่อยขึ้นนะ ความใสมันจะเยอะสนิมไม่ค่อยขึ้น แล้วก็มีการ อะไรอะมัน มีความเหนียว วัสดุดีแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเป็น วี จี วัน ในวงการมีดพับเราอาจจะจำได้ว่า วี จี วัน วี จี วัน ที่เป็นเหล็กซันไมเขามีนะครับ เขาก็ผลิตกัน ตระกูล วี จี เนี่ยคุณนึกในหัวได้เลยมันเป็น Japanese Steel ก็คือไว้ใจได้เลยครับ บริษัทมีดถ้าเราจะซื้อมีดมาใช้สักเล่มหนึ่งนะครับ เราน่าจะ ผมก็จะไป search ให้ให้ให้ดูเนี่ยว่าเฮ้ยเขามีโรงงานผลิตอย่างนี้นะ เพราะว่า เราบอกไม่ได้หรอกเราบอกได้จากประสบการณ์ในการใช้ว่าเฮ้ยผมใช้มาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันดียังไงวะมันดีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช้อันนั้นมันดียังไงถ้าเทียบกับอันนี้อันนั้นมันบางหน่อยนะถ้าเป็นมีดทั่วๆไป มันก็ ลับง่ายแต่แป๊บๆมันก็ทื่อแล้วฮะแต่ถ้าเป็นมีดอย่างนี้จะใช้ได้นานสันมันจะหนาน้ำหนักดีนะครับการลงแรงการออก การออกแรงการหั่นเนื้อหั่นผักมันสะดวกกว่าอะไรประมาณเนี้ย ก็เราจะอธิบายได้ แค่นี้เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะทำเทสยังไงให้ให้ลูกค้าฟังนะครับแต่ข้อดีของมันก็คืออย่างที่บอกราคามันไม่แพงครับแล้วมันก็มีซองมาให้ด้วยแล้วก็ถ้าคุณมั่นใจในสินค้าและคุณภาพของไอ้บริษัทเนี่ย ซื้อไปได้เลยนะครับแล้วที่ร้านเราก็มีให้เลือกอีกหลายๆรุ่นนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับเอาไป เข้าครัวมากกว่านะก็ลองดูแล้วกันเผื่อคุณอยากจะเป็นคนอยากทำกับข้าวหรืออยากจะใช้มีดดีๆสักเล่มหนึ่งในชีวิตเอาวะก่อนจะตายเหี้ยซื้อแม่งสักเล่มวะมันมันจะ เป็นยังไงวะอะไรเงี้ย <laughs> อยากมาลองหั่นดูดิวันนี้คุณจะลองทำกับข้าวดูดิ ว่ามันจะ work ไหม นั่นแหละครับ ก็สนใจก็ หาซื้อกันไปได้ครับติดต่อมาได้ทางร้านเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ